ค่ะเดี๋ยวรอคุณกรภัทรแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนในตอนนี้นะคะค่ะ option ก็ เป็น product นะคะนักลงทุนที่เคยตามรายการก็คงพอจะมีความรู้ความเข้าใจตอนนี้จะบูมในช่วงตลาด sideway นั่นเองนะคะค่ะคุณกรภัทรคะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะตลาดยืนปริมๆนะ
ตื่นยังไงครับพี่ม่อน
มันบวกศูนย์จุดจุดจุดอ่ะมันไม่บวก
ครับ
หรือไม่ลบให้สะใจอ่ะ
ครับก็ เราก็เห็นภาพนะตลาดในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นภาพของการ
<laughs> ค่ะ
แกว่งออกข้างนะครับบวกบวกลบลบพยายามรักษาเทรนด์นะครับให้นักลงทุนเนี่ยไปลุ้นกันต่อว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ
ค่ะ ทำให้ใจเรามันเนาะ
ครับผมก็ดูภาพลักษณะกลางๆแล้วกันนะครับผมพูดตรงๆว่าตลาดมันก็
ค่ะ
อาจจะปรับฐานลงไปอีกก็ได้นะครับหรือจะขึ้นก็ได้คือภาพตลาดในเชิงเทคนิคเองเนี่ยดูกลางๆจริงๆนะครับแต่สิ่งที่ผมมองก็ยังคงมองเหมือนเดิมผมคิดว่า ตลาดเองเนี่ยนะครับถ้าถามว่า
ค่ะ
โฟกัสที่ผลประกอบการนะครับ Q2 เนี่ยหลายคนกลัวเยอะว่ามันจะไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราดูตลาดประมาณสัก
ค่ะ
3-4 เดือนที่ผ่านมาเองเนี่ย ก็ดูเหมือนไม่ได้คิดว่าผลประกอบการจะดีอยู่แล้วคือถ้ามองว่าผลประกอบการดีเนี่ยนะครับตลาดคงเบรก 1,600 ไปแล้ว ตามโมเมนตัมคือตลาดตรงนี้คือรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอ
อืม
earning ออกมาเนี่ย คือถ้าไม่ได้แย่มากนะครับจนเกินไปเนี่ยนะครับตลาดจะใช้เงินในการ
อืม
buy นะครับหลังจากงบออกนะครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ของเราก็มีการ preview งบของ Q2 เนี่ย กำไรของ8แบงก์ใหญ่นะครับ 4.4 หมื่นล้านบาทตัวเลขดีไหมตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าดู year on year ก็คือโตแค่ 0.2% เองพี่ม่อนก็คือแทบไม่โต นะครับถ้าดู Q on Q ก็ drop ลงมาเล็กๆ 2.9% ก็เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยก็พอรับได้นะครับไม่ได้มอง negative หรือมอง positive อะไรแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับจากโมเมนตัมของเศรษฐกิจภายในเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วผมว่าแบงก์เองถ้างบออกมาประมาณนี้
อืม
ตัวแบงก์เองอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ตลาดปรับฐานนะครับอาจจะเป็นจังหวะในการซื้อของนักลงทุนแต่โดยรวมแล้วเนี่ย
อืมอืม
ลักษณะของตลาดเองจะเป็นลักษณะการ selective เป็นรายตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในภาพแบบนี้เองนะครับมองข้ามวันพรุ่งนี้ผมคิดว่าตลาดก็จะอยู่ในกรอบแนวรับ 1570 นะครับข้างบนก็ 1585 กรอบเดิมเลยนะครับแล้วก็หุ้นที่น่าสนใจเองก็ต้องเลือกหุ้นที่มีประเด็น แล้วก็มี catalyst อยู่นะครับตอนนี้ก็คือเพราะว่าเราพูดกันถึงเอราวัณกับโมโนนะพี่ม่อน
ค่ะ
ครับเอราวัณก็ จริงๆปิดไม่สวยนะครับ
อืม
ก็เป็นการเล่นรอบกันเนี่ยแสดงว่าตลาดเป็นชิงไหวชิงพริบกันนะครับแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่ายังเป็นภาพของการค่อยๆยกระดับขึ้นมาต่อเนื่องนะครับปิดที่
ค่ะ
5.40 บาทแล้วก็ระหว่างวันเองเนี่ยเราเห็นการเบรก ที่แนวต้านนะครับ 5.55 บาทขึ้นไปด้วย
ถอยเลย
ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างดีนะครับก็ยังเป็น sideway up อยู่นะครับเอราวัณก็ยังหุ้นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ มาดูโมโนนะครับก็ analyst เราก็คาดการณ์กำไร Q2 ประมาณ30ล้านนิดๆนะครับ ก็จะเป็นโตทั้ง Q on Q และ Year on Year ก็ถือเป็นภาพที่ดี หุ้นนะครับกำลังมีโมเมนตัมบวกกำลังจะเบรกแนวต้าน 3.82 นะครับ ก็มีโอกาสนะครับขึ้นมาได้ที่บริเวณ 3.94 กับ 4 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นการ trading ขึ้นไปก่อน นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปชนที่แฟร์เราได้ 4บาท12 รอบนี้ก็ดูมีโอกาสนะ 4 บาทถึง4บาท12 ครับ
4บาท12เองเหรอแฟร์
ครับผมก็แฟร์ปีนี้นะพี่ม่อน
ทำไม ทำไมต้องเป็น4บาท12นะ อ่ะเชิญค่ะ
ก็ตาม earning แหละครับ earning ปีนี้ยังไม่ได้เยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
earning ปีนี้ก็ประมาณ
ได้
ทั้งปีก็100กว่าล้านเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะยังดีเนาะได้กำไรบางเจ้ายังขาดทุน
ใช่ภาพหนึ่งก็คือต้นทุนเจอแล้วอะนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็ต้องลุ้นเศรษฐกิจเรื่องตัวรายได้จากตัวค่าโฆษณาที่อาจจะปรับขึ้น
อืม ก็เป็นกำไร อืม
ก็ต้องรอภาพเศรษฐกิจหลักของเราด้วยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
อัปเดตหุ้นของคุณกรภัทรหมดหรือยังนะคะ
ก็จริงๆมันก็มีหลายตัวเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้นำ TM ไปวันนี้ก็เป็นแท่งพัก ขึ้นไปที่ 12.6 ใช่ไหมพี่ม่อน แล้วก็พักที่ 12.3 ลดลงมาจากเมื่อวานช่องหนึ่งก็ถือว่าโดยรวมก็ยังดีอยู่ในเทรนด์นะครับ แนวรับหลักเขา 12 บาทนะครับ แล้วก็ต้านด้านบนไปที่ 12.7 นะครับใครที่
PM
ยังไม่มีก็ยังทยอยสะสมได้อยู่นะครับ earning Q2 ก็น่าจะ
PM
positive โดยรวมก็ยังดูค่อนข้างโอเค
อืม
ตัว
ค่ะ
มีคนถาม BRR มั้งวันก่อนผมเห็นแป๊บๆ BRR ก็ตอนนี้ที่
ค่ะ BR
process ของการตั้งในตัว โรงไฟฟ้านะครับ ตัว Infra Fund นะครับผม
ค่ะ
กองทุน Infra Fund ของตัวโรงไฟฟ้าเขาก็ ภาพของตัวหุ้นเองก็เริ่มดีดขึ้นมาครับ สร้างฐาน 11.5 จริงๆ 11.5 ดูเหมือนเป็น double bottom ได้นะครับ ก็ดีดตัวมาก็ 12.5 13 บาท ก็คงเป็นกรอบนี้นะครับ เพราะ earning Q2 เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆมันชะลอลงมานะครับจาก Q1 นะครับ ตาม seasonal แหละ แต่ก็จะเป็นช่วงที่กำไรดีอยู่นะครับ year on year ก็ยังเติบโตได้ดี
ค่ะ
และ Q3 ก็จะเป็นเรื่องของตัวประกอบการที่จะขายตัว Infra Fund นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ค่อยๆดูครับนะครับ
ค่ะ
โดยรวมก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่โอเคนะครับ
อืมได้ค่ะ
ครับผม
ก็คงหมดแล้วนะหุ้นที่คุณกรภัทรตามในช่วงนี้นะ
ก็จริงๆก็ top pick เดือนtop pick ของตัว ไตรมาส 3อ่ะมันจะมี Advance BJC เอราวัณ Mono CK อมตะบีแลนด์นะครับ ทั้งหมด 7 ตัว นะครับ ใครเป็นลูกค้าของตัวโนมูระพัฒนสินก็ลองอ่านบทวิเคราะห์ ไตรมาส 3ของเราได้นะครับผมก็โดยรวมก็ผมคิดว่าหุ้น
อืม อืม
7 ตัวนี้น่าจะให้return โอเคนะครับในไตรมาส 3จริงๆภาพตลาดไตรมาส
ใช่ อืม
3ผมมองเหมือนเดิมว่าตลาดน่าจะมีโอกาส เบรก 6,600 นะครับผมคิดว่ายังมีโอกาสเบรก 1,600
อ๋อยังมองนะ
ใน ไตรมาส 3อยู่แล้วก็downside ข้างล่างผมคิดว่าจำกัด 1550 นะครับข้างบนก็ 1637 650เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปเดี๋ยวค่อยๆดูกันครับนะครับ
จ้ะ ได้ค่ะก็คงหมดแล้วเนาะมี
ครับผม
ส่วนธนซีรีส์ยูก็ตามเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมเลยครับพี่ม่อนที่อยู่ไม่แทบไม่ได้ไปไหนนะครับ
อืมอืมอืม
991ก็หลุด90แล้วก็ stop loss นะครับ ข้างบนก็ดู997กับ1,000ก่อนครับผม
อืม ค่ะทองคำก็เหมือนเดิม
ทองคำก็ให้กรอบในเมื่อวานนะครับก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับข้างล่างก็
ค่ะ อืม 1 2
1213นะครับข้างบนก็1236
3
1234ตรงนั้นครับอยู่ในกรอบนี้อยู่ครับผมครับ
ประมาณนี้กรอบนี้อยู่เนาะ
ครับผม
ได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณกรภัทรซึ่งวันนี้ก็จัดเต็มเลยนะคุณเอกภาวินคุณรณกิจคุณประกิตคุณนิพนธ์คุณธีรศักดิ์คุณกรภัทรนะฮะก็คงได้กันเยอะเลยนะนักลงทุนค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูราคาทองคำแท่งบ้านเรานะ